แหล่งท่องเที่ยวจันทบุรีหนุนคนละครึ่งเฟส ห้า และเราเที่ยวด้วยกันยังจำเป็นเร่งกระตุ้นการจับจ่ายฟื้นเศรษฐกิจ นายประวิช นิยมศิลป์ ผู้จัดการโอเอซิสซีเวิลด์ ตำบลปากน้ำ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ได้เปิดเผยว่า ขานรับนโยบายการเปิดประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจถือเป็นสัญญาณบวกของภาคการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี จึงอยากให้รัฐบาลคลอดคนละครึ่งเฟส ห้า ขยายเราเที่ยวด้วยกัน ประคองเศรษฐกิจไทย เพื่อเพิ่มยอดขายและกำลังซื้อของประชาชนทั่วไปด้วย และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชน และส่งผ่านกำลังซื้อไปสู่ผู้ประกอบการ ให้มีรายได้เพิ่ม ที่ผ่านรัฐบาลได้ผ่อนคลายมาตรการต่างๆลง สามารถเดินทางได้ อนุญาตให้แต่ละพื้นที่จัดงานได้ แต่ต้องระมัดระวัง เราจึงได้เห็นภาพการเดินทางของผู้คนทั้งกลับต่างจังหวัดและเดินทางท่องเที่ยว แม้ว่าในช่วงนี้ราคาน้ำมันจะปรับสูงขึ้น ค่าครองชีพ ราคาสินค้าต่างๆ ปรับเพิ่มขึ้น แต่ผู้คนก็เลือกที่จะเดินทางที่จะผ่าน โอเอซิสซีเวิลด์ เริ่มมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ เพราะ โอเอซิสซีเวิลด์ เป็นจุดหมายหนึ่ง หากนักท่องเที่ยวมาจังหวัดจันทบุรี ชมการแสดงโลมาที่นี่มีน้องโลมาสองสายพันธุ์ไทย คือโลมาปากขวด หรือโลมาสีชมพู และโลมาหัวบาตร หรือโลมาอิรวดี และนอกจากการแสดงโชว์โลมาสุดน่ารักแล้วนั้น ก็ยังเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำกับโลมาอีกด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน